ปุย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 ปาราดาปุงปุงปุง ปาราดาปุงปุงปุงจาราจาราจารา
การศึกษาไม่ใช่การเรียนการสอนของคนช่วงอายุหนึ่งเท่านั้น แต่การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพของคนทั้งมวล Education is not only learning of people at a certain age, but education is development of the quality of all people. การศึกษาต้องสร้างความงาม ความสมบูรณ์ทั้งกายใจให้แก่ผู้เรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญามรภะห้องเรียนคุณภาพระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2-3 ค่ะ บรรยากาศในชั้นเรียนของเรานั้นจัดประสบการณ์ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ ห้องเรียนของเรามีมุมให้เด็กได้เรียนรู้มากมาย ตามความสนใจของนักเรียน และตามช่วงอายุวัยที่เหมาะสม ซึ่งหมวดต่างๆ จะสอดแทรกอยู่ใน 6 กิจกรรมหลัก นอกจากนี้ครูยังจะเสริมเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกด้วยนะ
โรงเรียนเรามีต้นดอกลำดวน มีต้นคูนแล้วก็มีเฟื่องฟ้า มีจำปีจำปา มีเยอะแยะมากเลยค่ะ มาเยี่ยมชมกันนะคะ
มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมทั้งแบบเดียวและแบบกลุ่ม มีการจัดซื้ออุปกรณ์เป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้ง่าย และปลอดภัยต่อเด็กแน่นอนค่ะ ด้านที่ 2 การประเมินด้านคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กทุกคนมีธรรมชาติในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เราจะต้องเข้าใจนักเรียนรายบุคคล รู้จักจุดเด่นและจุดด้อยของนักเรียน เพื่อช่วยเหลือและจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมให้แก่เขา โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย รวมถึงรายงานให้ผู้ปกครองทราบด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม็กกี้เป็นคนน่ารัก สอนนักเรียน นักเรียนเป็นคนตั้งใจ คุณแม็กกี้ก็เป็นคนสอนมีคุณภาพ ก็อยากให้น้องใหม่มาเรียนทุกวันจะได้มีความรู้ความสามารถในการดำรงชีวิตต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้คุณครูอยากให้ทุกคนของกันเอาลูกเอาหลานมาเรียนโรงเรียนบ้านค้อยางปอของเฮาคุณครูสอนดีดีคุณครูวิกกี้แล้วก็สอนดีเบิ่งดีผอแล้วก็ดี
มาถึงด้านที่ 3 แล้วนะคะ การประเมินด้านคุณภาพเด็ก การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในชั้นเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ตามความสนใจของนักเรียนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก จากอุปกรณ์ที่เป็นรูปธรรม สู่แนวคิดแบบนามธรรม การที่เราจัดกิจกรรมให้แก่นักเรียนนั้น จะทำให้นักเรียน ยอมรับที่จะอยู่ร่วมบนความแตกต่างและความหลากหลาย โดยปฏิบัติตามข้อตกลงของห้อง เคารพซึ่งกันและกัน รู้คุณค่าของสิ่งของ มีน้ำใจ มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ในท้องถิ่นอย่างเข้าใจ และมีความสุขในการเรียนรู้ค่ะ
คุณครูอภิญญา มานะพระ ครูประจำชั้นปฐมวัย เป็นครูพันธุ์ใหม่ ที่ขยันมุ่งมั่น มีเทคนิคพิเศษด้านเทคโนโลยีนำสู่การจัดประสบการณ์ของเด็ก ด้วยการบูรณาการความรู้ ประสบการณ์ ได้อย่างลงตัว ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้อย่างดีเยี่ยม
การได้เห็นเด็กเจริญเติบโตตามพัฒนาการ และมีความสุขกับการเรียนรู้ นั่นคือความสุขของครูแล้วค่ะ